สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่กับจอยค่ะ
โก้นะครับ
วันนี้นะคะพวกเราสองคนเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปเที่ยวบริเวณรอบๆเสาชิงช้าวัดสุทัศน์กันนะคะ วันนี้เราจะไปทำอะไรบ้างโก้
อ๋อวันนี้นะครับผมเราก็จะมาเที่ยวเสาชิงช้าแล้วก็บริเวณรอบๆของวัดสุทัศน์ด้วยนั่นเองนะครับพร้อมทั้งนี้เนี่ยยังพาไปชิมของเด็ดๆแถวๆรอบแถวๆ
ก่อนที่พวกเราสองคนนะคะ จะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปในวัดสุทัศน์นะคะแล้วก็ขอเล่าเกี่ยวกับประวัติของเสาชิงช้าก่อนนะคะ ซึ่งเสาชิงช้าเนี่ยจะตั้งอยู่ทางด้านหน้าของวัดสุทัศน์นั่นเองนะคะ คือว่าเสาชิงช้าเนี่ยสร้างขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่1ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ สร้างขึ้นเพื่อนะคะใช้ในพระราชพิธีโลชิงช้า หรือว่าพระราชพิธีตียมปวายนะคะ เป็นพระราชพิธีของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ เพื่อต้อนรับเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ก็คือพระอิศวรนั่นเองนะคะเสาชิงช้าเนี่ยก็ยังเป็นสัญลักษณ์ประจำกรุงเทพมหานครอีกด้วยนะคะไปกันเลยไหม
ไปเลยไปเลย
ไปเลยค่ะนี่นะคะ พวกเราสองคนเนี่ยก็อยู่กันในวัดสุทัศน์แล้วใช่ไหมโก้
ใช่ครับ
ก่อนที่ เราจะเข้าไปชมในจุดต่างๆ เนี่ยค่าเข้าชมของที่นี่นะคะ คนไทยเนี่ยจะไม่เสียค่าเข้าชมนะคะ แต่ชาวต่างชาติเนี่ยจะมีค่าเข้าชม 100 บาท ไปกันเลยค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ภายในวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารนะครับผม ซึ่งวัดนี้เนี่ยก็เป็นวัดอารามหลวงชนิดราชวรมหาวิหารนั่นเองครับ โดยวัดนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับผม พระองค์เนี่ยทรงสร้างขึ้นมาพร้อมกับวิหาร เพื่อประดิษฐานพระศรีสักยมุนีนั่นเองครับผม โดยพระศรีสักยมุนีนี้นะครับ ก็ได้อัญเชิญมาจากวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยนั่นเองครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพระองค์นะครับก็ได้เสด็จสวรรคตก่อนที่จะตั้งชื่อวัดเสร็จทำให้ชาวบ้านละแวกนี้นะครับ เรียกวัดนี้กันว่าวัดพระใหญ่วัดพระโตหรือว่าวัดเสาชิงช้านั่นเองครับ ไปหาของกิน
ร้านแรกที่เราจะไปคือร้านอะไรคะโก้
ร้านอะไรอะร้านโกปี้เหรอ
ไม่ใช่
ร้านอะไรอ่ะ
สิริพรโภชนา
อ๋อสิริพรโภชนา
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีอะไรน่ากินบ้าง นี่นะคะศาลาว่าการกรุงเทพ ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านสิริพรโภชนานะคะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังรออาหารที่จะเป็นต้มยำปลานะคะ
เสร็จแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็รับประทานอาหารร้านสิริพรโภชนาเสร็จแล้วนะคะ
กิน เรียบร้อยนะครับ
ร้านต่อไปที่เราจะไปนะคะก็คือร้าน
ร้านขนมจีนไหหลำครับผม
ไม่ใช่เนื้อแพะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้สั่งขนมจีนมาแล้วนะคะ
ครับ
จะมีแบบน้ำใสนะคะ แล้วก็แบบน้ำข้นนั่นเอง เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เคยกินขนมจีนไหหลำงั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ เริ่มเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำจิ้ม เหมือนแบบน้ำจิ้มกะปิอ่ะ มันแปลกๆดีอ่ะ เดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะคะ
เดี๋ยวลองชิมแบบน้ำข้นก่อนนะครับ
แล้วก็จิ้มนะคะ
ลองไม่จิ้มครับ
อันก็จะเป็นเส้นนะคะ โอ้ยยาวมาก
มาตามมา
สูตรเส้นกันนะคะ
ผักเอ้ย เออใครเรื่องเลย
อร่อยมากเลยรสชาติดีนะคะ อร่อยอยากให้มาลองกัน ใครที่ยังไม่เคยมาก็อยากให้มาลองนะคะ
ใช่
ตอนนี้นะคะพวกเราสองคนเนี่ยก็อยู่ที่ร้านโกปีนะคะ ซึ่งสาขาแรกเนี่ยจะอยู่ที่แยกวิสุทธิกษัตริย์นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่สาขาที่2นะคะ ก็คือสาขาเสาชิงช้านั่นเองนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น signature ของทางร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโคเฟเต้เย็นนะคะพี่เขาบอกมาว่าทางด้านล่างเนี่ยจะเป็น น้ำตาลอ้อยนะคะ จะรสชาติไม่เข้มมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะคะ ว่าเป็นรสชาติยังไง อันนี้พูดจริงๆ อร่อยจริงอ่ะ มันเป็นกาแฟแบบกาแฟโบราณอ่ะ กินแล้วมันเหมือนแบบนึกถึงสมัยก่อนอ่ะ
อ๋อ
ร้านกาแฟสมัยก่อนอ่ะ
สมัยโบราณ
ใช่ มันอร่อย
ร้านกาแฟแบบสมัยโบราณมีกลิ่นกาแฟหอมด้วย ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือชาเฟนะครับผม อร่อยมากครับ
อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มาร้านโกปีเนี่ยก็อย่าลืมสั่งคาเฟ่เต้เย็นนะคะ
เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับสำหรับวันนี้ก็จบหมดแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย